إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ตักเตือนตัวของผมเองตลอดจนบรรดาพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายว่า จงยึดมั่น จงมีหลักอะกีดะห์ หลักความเชื่อ การศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงถูกต้อง และจงมีความ ตักวา ความบริสุทธิ์ใจในการที่เราทั้งหลายนั้น ประกอบอามัลอิบาดะห์ เราต้องทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น มาดแม้นว่า เราทั้งหลายนั้น มีหลักศรัทธามั่น ต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างถูกต้อง มีหลักอะกีดะห์ที่มั่นคง เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหล่าบรรดาซอฮาบะห์บรรดาซะลัฟศอลิห์ มีความตักวา การงานทุกการงั้นเราบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนที่สุดครับ สวรรค์ ก็จะเป็นของพวกเราอย่างแน่นอน พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับหะดีษ บทหนึ่งในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรี อันนะรจุลันซะอัลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มี ซอฮาบะห์ นะครับนะที่เป็น อาหรอบี ที่เป็นชาวชนบทคนหนึ่งเนี่ย มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาถาม มาตัสซาอะยารอซูลุลลอฮ์ เมื่อไรวันกิยามะห์จะเกิดขึ้น โอท่านรอซูล ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายนบีก็ไม่ได้ตอบนะครับว่า การเกิดขึ้นของ วันกิยามะห์นั้น จะเกิดขึ้นวันไหนอย่างไร ไม่ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวถามซอฮาบะห์ท่านนั้นไปว่า มาอาดัตตะละฮา เจ้าอยากจะรู้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันไหนนั้น เจ้าเตรียมอะไรเอาไว้ที่จะพบกับวันกิยามะห์ ซอฮาบะห์ท่านนั้นก็ กล่าวตอบ กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอาดัตตุละฮามินกะซีรินศอลาตินวะลาซอมินวะลาศอดะกะติน ที่ฉันเตรียมเอาไว้นั้นไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า การละหมาดของฉัน การถือศีลอดของฉัน วะลาศอดะกะติน แม้กระทั่งการบริจาค ทรัพย์ของฉันนั่นเอง แต่ทีนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ซอฮาบะห์ท่านนี้นั้นได้กล่าวตอบ กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปนั้นก็คือ สิ่งที่ฉันเตรียมเอาไว้สำคัญที่สุดนั่นก็คือฉันรัก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉันรัก ในท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท้ายที่สุดแล้วนี่พี่น้องครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อได้ยินซอฮาบะห์ท่านนั้นที่ตอบคำถามของท่านนบีในการถามของท่านนบีว่า เจ้าเตรียมอะไรเอาไว้ล่ะ ที่อยากจะรู้ว่าวันกิยามะห์เกิดขึ้นวันไหนชายคนนั้นก็ตอบฉันรักอัลลอฮ์ ฉันรักรอซูลนบีก็บอกว่าอันตะมะอะมันอะฮบับตะ เจ้าเนี่ยนะจะได้อยู่กับคนที่เจ้ารัก นั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ซอฮาบะห์ถามถึงวันกิยามะห์ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้กล่าวตอบว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันนี้วันนั้นไม่ แต่สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอยย้ำคอยเตือนกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ตลอดจนปวงบ่าวผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผมยกตัวอย่างนะครับพี่น้อง เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดอธิบายเอาไว้ว่าสวรรค์เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ นรก เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ตามที่ Alquran นั้นได้บอกเอาไว้ตามที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ครั้งหนึ่งพี่น้องครับอบูฮุรอยเราะห์เนี่ยอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทีนี้วันนั้นมันเป็นวันที่ร้อน ร้อนมาก เรื่องราวของขุมนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอก บอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตระเตรียมเรื่องราวของขุมนรกเอาไว้แล้ว กอบกับความร้อนที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นั้นมันก็มีความเกี่ยวพันกับเรื่องราวของขุมนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ขุมนรกเนี่ยมันร้องทุกข์มันขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากว่า ความร้อนระอุที่มันเกิดขึ้นในขุมนรก อันนาร นรกมันร้องทุกข์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันขอให้ตัวมันเองนั้นได้ผ่อนคลายสองครั้งสองคราด้วยกัน ฟะอะซินะละฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้อนุมัติให้กับขุมนรกนั้นได้หายใจ บินาฟะไซนิ ด้วยกับการหายใจสองครั้ง ครั้งหนึ่งในฤดูร้อน เราจึงประสบพบเจอกับความร้อนระอุที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนบีบอก อีกครั้งหนึ่งในฤดูหนาว เราจึงประสบพบเจอกับความเย็นที่มันเกิดขึ้น กับโลกดุนยาแห่งนี้และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สอนให้พวกเรานั้นได้ขอดุอาให้พ้นจากความร้อนและความเย็นที่มันจะเกิดขึ้น ในขุมนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความเกี่ยวพันกันระหว่างนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและโลกดุนยา เช่นเดียวกันครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ในเรื่องราวของสัญญาณวันกิยามะห์ เราได้ยินกันมาเนิ่นนานครับ ว่าเรื่องราวของสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณเนี่ยมันจะมีคำว่า อัชรอตคำว่าอิมารอต หรือคำว่า อาลามัตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ใช้คำศัพท์เอาไว้เนี่ยสามอย่างด้วยกัน แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่สามอย่างนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดถึงสัญญาณของวันกิยามะห์ซึ่ง แน่นอนที่สุดครับเราปฏิเสธไม่ได้ ว่าสัญญาณวันกิยามะห์บางอย่างมันเกิดขึ้นแล้วและบางอย่างมันยังไม่ได้เกิดขึ้นซึ่ง มันก็เป็นการรอคอยอิหม่ามมะฮดีดัจญาล เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่ถามว่าเราต้องเชื่อไหมเราต้องเชื่อนะครับ วัลเยามิลอาคิร วันสุดท้ายนั่นคือวันกิยามะห์เราต้องเชื่อเราปฏิเสธไม่ได้ เราจะเชื่อหลักศรัทธาอื่นๆแต่ไม่เชื่อในรุกลนี้นั่นคือสัญญาณของวันกิยามะห์หรือวันกิยามะห์ไม่ได้นะครับพี่น้องด้วยความเคารพ ศรัทธาทุกอย่างเลยแต่เรื่องราวของวันกิยามะห์เราไม่เชื่อไม่ได้ ต้องเชื่อ อานัสบินมาลิกพี่น้องครับเป็นซอฮาบะห์ที่ต้องบอกว่าอายุของท่านเนี่ยเยอะ ลูกหลานของท่านเนี่ยเยอะเยอะจนกระทั่งว่าท่านเนี่ยไม่รู้ว่าคนไหนเป็นลูกคนไหนเป็นหลาน อานัสบินมาลิกใน ซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิม อานัสบินมาลิกบอกว่าฉันเนี่ยจะบอกกับพวกท่านทั้งหลายด้วยกับหะดีษบทหนึ่ง ลายุฮัดดิซุกุมอะฮัดุนบะดีจะไม่มีใครบอกกับพวกท่านต่อไปแล้วนอกจากฉันทำไมอะครับ ก็อานัสบินมาลิกเสียชีวิตท่านสุดท้ายเป็นซอฮาบะห์ที่อายุยืนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอให้เขานั้นมีริสกีที่กว้างขวาง สวนอินทผลัมของอานัสบินมาลิกนี่พี่น้องครับปีปีหนึ่งนี่ออกบารานาเลยครับ เยอะกว่าคนอื่นอันเนื่องมาจากหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอให้กับท่าน อานัสบินมาลิกบอกว่าฉันจะบอกกับพวกท่านนะซึ่งต่อจากนี้ไปจะไม่มีใครบอกกับพวกท่านอีกต่อไปแล้ว ซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ตัวฉันเองเนี่ยอานัสบินมาลิก ได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า มินอัชรอติสซาอะห์จากสัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์ อันนี้เอาสำนวนในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับหนึ่ง อันยะกิลละลอิลมความรู้เนี่ยจะน้อย ขออนุญาตใช้เวลาอธิบายหน่อยนะพี่น้อง ความรู้เนี่ยจะน้อย เอาละพอเวลาเราได้ยินหะดีษบทนี้กอบกับอีกหะดีษหนึ่งที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บ ความรู้จะยกความรู้ขึ้นไปด้วยกับการจากไปของบรรดาผู้รู้ เราปฏิเสธไม่ได้ครับ เพราะนี่คือวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่กระนั้นก็ตาม ก็ยังมีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่นบีบอกว่าลาตะซาลุฏออิฟะตุนมินอุมมะติ จะยังคงมีจากประชาชาติของฉัน จะยังโดดเด่นจะยังยึดมั่นเอาไว้ จวบจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์เขาจะสั่งใช้ในเรื่องราวของความดียับยั้งในเรื่องราวของความชั่วจะมีไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นเอาหะดีษเนี่ยมาอธิบายหะดีษ ว่าความรู้เนี่ยมีแต่มันก็จะถูกเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ยังมีไหมครับมีแต่เราต้องหาให้เจอ ว่าผู้รู้กิบารุลอุลามะเขามีเราก็ต้องตามเขาดูเขาในการอธิบายของเขาอิตติบะไปสู่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นความรู้จะน้อย แต่เราต้องหาให้เจอ ทุกวันนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ จะเอากีตาร์มาวินิจฉัยทำไมว่ามันฮาลาลในการเผยแผ่ศาสนาหรือไม่มีการวินิจฉัยกันเกิดขึ้นแล้วกับกีตาร์โปงเนี่ย จะเอามาเผยแผ่ศาสนาได้หรือไม่ได้ คำถามคือมาอาซิฟเนี่ยพี่น้องคืออะไรครับ ก็นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อีกสำนวนหนึ่งแล้วเกี่ยวกับวันกิยามะห์นบีบอกว่าใกล้ๆวันกิยามะห์เรื่องราวของดนตรีจะกลับกลายเป็นเรื่องราวของความฮาลาล ซินาจะเยอะ เหล้าจะถูกดื่มเสมือนกับว่ามันฮาลาลแต่ถามว่ามันฮาลาลไหมอะครับพี่น้องด้วยความเคารพคำตอบคือไม่ เพราะวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยเปลี่ยนหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยเปลี่ยน แต่ไอสิ่งที่มันมาอธิบายต่างๆเหล่านี้ว่ามันน่าจะได้ว่ามันน่าจะใช่มันน่าจะนู่นจะนี่คืออะไรครับก็คือคนที่มีความรู้อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองพี่น้องด้วยความเคารพ ก็คือคนที่มีหน้ามีตาในสังคม ทุกวันนี้บาปเกลื่อนเมืองครับพี่น้อง แต่ถามว่าทำไมครับคนยังมึนคนยังเมาอยู่ว่าเอ๊ะตกลงมันจะใช้ได้หรือมันจะใช้ไม่ได้ตกลงว่ามันจะซ้อหรือมันจะไม่ซ้อมันจะบาปหรือมันจะไม่บาปตกลงมันจะใช่หรือไม่ใช่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วนบีบอกไว้แล้วไอเรายังจะมาหาหลักฐานกันอีกวัลอียาซุบิลลาห์ วะยัซฮารัลญะฮลุ ความโง่นี่จะกระจัดกระจายชัดเจนครับพี่น้องด้วยความเคารพ คาสิโนจะมาอีกแล้ว มุสลิมเรานี่คงไม่มีหรอกครับพี่น้องด้วยความเคารพที่จะไปเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่ถามว่าใครอะครับที่จะเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นถ้าไม่ใช่มุสลิมก็แขกไงครับพี่น้อง แขกไงครับ คนที่ได้ชื่อว่า มุสลิม คนที่ได้ชื่อว่า มุสลิมะ คนที่ได้ชื่อว่าเนี่ยเขาเป็นแขก ก็จะเอาไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ถามว่าฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าไง ถามว่าเรื่องราวของการพนันใครไม่รู้ใครไม่ทราบครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วแต่จะมีคนที่มีบารมีจะมีคนที่ เขาเรียกว่าน่าเชื่อถือในสังคม ที่เขาจะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาใกล้ วิถีชีวิตของคนที่เป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นประการต่อมา วะยัซฮะรซินา ซินาเกลื่อน แม้กระทั่งหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีครับพี่น้องด้วยความเคารพ และมันจะมีอยู่อย่างนี้แบบนี้ตลอดไปจวบจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ถามว่าไอ้ที่บอกว่ามีแบบนี้ตลอดไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์มันจะเปลี่ยนตาฮารามให้เป็นฮาลาลได้หรือครับไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ด้วยความเคารพเพราะฉะนั้นบาปคือบาปผิดคือผิด เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องดูต้องพูดไปตามหลักฐานที่อัลลอฮ์ว่ารอซูลว่า ว่าตักสุรันนิซาผู้หญิงจะเยอะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ทุกวันนี้ผู้หญิงเยอะแยะเต็มไปหมด วยะกิลริจัลผู้ชายจะน้อย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย อัชรอตุสซาอะห์มันเกิดขึ้นแล้ว ดุนยานี้บางคนบอกว่ามันสุกงอมเต็มที่แล้วครับพี่น้อง สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาแผ่นดินไหว แค่แผ่นดินไหวนิดเดียวอะพี่น้องครับ แค่แผ่นดินไหวนิดเดียวเนี่ยนะ คนนี่เต็มทางด่วน แผ่นดินไหวนิดเดียวอะคนขายคอนโดกันเพียบ แผ่นดินไหวนิดเดียวอะ คนละทิ้งครอบครัว สำหาอะไรครับพี่น้องถ้าวันกิยามะห์เกิดขึ้นไอ้คำว่าสุการอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ว่าคนเราเนี่ยมันจะมึนมันจะงงมันจะเมาทั้งๆที่ไม่ได้เงินมึนไม่ได้งนเพราะกินเหล้าหรอกนะครับไม่ใช่แต่แผ่นแผ่นดินน่ะมันจะไหวเหมือนกับเป ภูเขาจะถูกยก แผ่นดินจะถูกดึงขึ้นไปให้ไปตีกับภูเขาบนอากาศท้องฟ้าจะแตกออก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนี่คือสัญญาณนี่คือลักษณะของวันกิยามะห์คำถาม และชีวิตของเราได้อะไร บทเรียนของเราในการอยู่ดุนยานี้เราได้อะไรครับพี่น้อง เรายังจะมึนเรายังจะสับสนว่าไอ้นี่มันชิริก เรายังจะมึนเรายังจะสับสนว่าไอ้นี่บิดา เรายังจะงงเรายังจะตามหาอยู่อีกว่าซีนาตกลงมันเป็นบาปใหญ่หรือเปล่า เรายังจะคิดไม่ได้ว่าการนำกีตาร์มาเผยแผ่ศาสนาเนี่ยตกลงว่าเอ๊ะมันบาปหรือเปล่า เสียงเพลงนี่มันจะใช่หรือมันไม่ใช่ทำไมอะครับก็เห็นแขกเขาเปิดกันทั่วเห็นมุสลิมเขาเปิดกันทั่ว คำถาม ชีวิตเราจุดหมายคืออะไร จับหลักให้ได้นะพี่น้อง ผมบอกถ้าจับหลักไม่ได้ต่อให้สัญญาณวันกิยามะห์มากี่สัญญาณเราก็ได้แต่ความกลัว ให้แผ่นดินไหวไหว พี่น้องเพียงแค่ไม่กี่วินาทีที่ผ่านมาน่ะเป็นยังไงอะครับคน ขอแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นแหละครับในการที่แผ่นดินของอัลลอฮฺตะอาลามันจะไหว ขอแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นที่มันจะเกิดขึ้นในดุนยา ถ้าเราไม่กลับไปสู่ Alquran ถ้าเราไม่กลับไปสู่หะดีษไปสู่ความเข้าใจของซอฮาบะห์บรรดาซะลัฟซอและห์ในการดำเนินชีวิตว่าอันใดถูกอันใดผิดอันใดใช้ได้อันใดใช้ไม่ได้อันใดอยู่ในกรอบอันใดอยู่นอกกรอบต่อให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นกี่ครั้งเราก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะเรายังไม่รู้เลยอะไรชิริก เรายังสับสนอยู่เลยอะไรคือบิดอะห์ เรายังไม่รู้เลยครับว่าอะไรบาปใหญ่เอ๊ะมันจะใช่หรือเปล่า ถ้าใช่เขาก็คงไม่นำเข้ามาหรอกเราก็ยังจะเอ๊ะจะเอ๊ะจะเอ๊ะอยู่อย่างนั้น พี่น้อง ให้มันเป็นบทเรียนกับพวกเรานะครับ ให้มันเป็นบทเรียนที่มีค่ากับพวกเรา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนดุนยาแห่งนี้ให้นึกถึงอาจันของพวกเราให้มากอัลลอฮ์ยังให้โอกาสกับพวกเราในการถือศีลอดที่ผ่านมาเต็มเดือน บางคน บางคนไม่เต็มเดือนว่ากันไปชดใช้กันไป บางคนเต็มเดือนถามไอ้การเต็มเดือนตรงนี้เราได้บทเรียนอะไรจากการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสกับพวกเรา เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปนะพี่น้อง ดูว่าคำตอบของซอฮาบะห์ที่เขาอยากจะรู้ว่าวันกิยามะห์เกิดขึ้นวันไหนสิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้นั่นคือการที่เขารักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการที่เขารักในท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่รักอัลลอฮ์ คนที่รักนบี เขาจะไม่หนีจากเตาฮีดที่ถูกต้องจากท่านนบีจากบรรดาซอฮาบะห์จากบรรดาซะลัฟซอเลห์ คนที่เขารักอัลลอฮ์คนที่เขารักนบีเขาจะไม่หนีออกจากมันฮัจญ์ในการเผยแผ่ศาสนาอิสลามที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่าบรรดาซะลัฟซอเลห์คนที่เขารักอัลลอฮ์เขารักนบีเขาจะแยกแยะถูกแยกแยะผิดได้ว่าอันใดขาวอันใดดำและถ้าเราแยกถูกแยกผิดได้พี่น้องด้วยความเคารพ สวรรค์ ไม่หนีจากพวกเราไปอย่างแน่นอนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟาร อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ วะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله لقد قال الله تعالى في Alquran الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.